สวัสดีครับ สถานีข่าวประชาธิปไตย จากช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ เพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ขอเสนอ ในประเทศที่ไล่ฟ้อง ขอเรียกคืน เบี้ยยังชีพจากคนชรานับหมื่นคน แต่ราชนิกุลสาว ใส่นาฬิกาคู่ใจ สองเรือนหรูล่าสุด ขณะออกมาทรงงานหนัก เพื่อพสกนิกร ข่าวราชสำนักจากเยอรมนีตอน ราชินียังหายตัว แต่หญิงกบทรงงานหนัก ในขณะที่ราชินีนุ้ยติดใจ ได้ย้ายออกจากทวีวัฒนาไปยังวังสุโขทัย แต่อยู่ได้เพียง2 คืน ถูกส่งตัวกลับไปที่ ทวีวัฒนาเหมือนเดิม หลังจากเพราะอะไร เดี๋ยวไปฟังเนื้อหาด้านใน ด้านหญิงกบใส่นาฬิกาคู่ใจ2 เรือน ขณะออกงาน ออกมาโชว์ให้เหล่าพสกนิกรได้เห็นเป็นบุญตา นี่มันอะไรกัน ในประเทศที่คนชรานับหมื่นคนกำลังถูกรัฐฟ้อง เรียกเงินค่าเบี้ยยังชีพวันละ 20-30 บาท คืน หลายคนถึงกับลั่นว่ายอมติดคุกเพราะไม่มีเงินจ่ายคืน ตอนให้ให้เป็นรายเดือน เดือนละ600 700 800 แต่พอขอคืนจะเอาเงินก้อนขนาดนั้น ใครจะมีปัญญาให้ ประเทศที่ คนเฒ่าคนแก่ คนที่ใช้แรงกาย ทำมาหากิน เสียภาษีทุกอย่างตั้งแต่น้ำมันก๊าซ น้ำมันจุดตะเกียง ค่ารถค่ารา เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มส่งให้รัฐบาล พอแก่พอเฒ่ามีเบี้ยยังชีพวันละ 22-23 บาท กลับถูกเรียกคืนถึงเวลาแบบนี้ เราจะอยู่กันในประเทศแบบนี้อย่างนั้นหรือ ในขณะที่ราชนิกุลสาวใส่นาฬิกาเรือนละหลักล้านบาท ชีวิตเธอถือว่าเป็นเจ้าหญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลก หญิงกบ สิริวัณวรีนารีรัตน์ ถามหน่อยเธอทำมาหากินอะไรจ๊ะ หญิงกบฮะ เรื่องราววันนี้ช่องข่าวเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวที่ถูกบล็อกในประเทศไทย ดังนั้นเพื่อไม่ให้ผิดพลาดขาดการติดต่อสื่อสาร กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ เรื่องราววันนี้เราจะไปดูรายละเอียดว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร ภาพสุดท้ายของราชินี ก่อนที่จะหายตัวไปจากที่สาธารณะ ในหลวงราชินีเสด็จวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม เป็นวันสุดท้ายที่มีคนเห็นตัวเป็นๆของราชินีสุทธิดา หลังจากนั้นก็มีข่าวลือข่าวเล่าอ้างต่างๆนานา ด้วยเหตุที่วันนั้น เหมือนเป็นลางร้าย เมื่อพระราชกรณียกิจสุดท้ายของพระราชินี องค์แรกในรัชกาลที่10ราชินีสุทธิดา นุ้ยติดใจ อดีตแอร์โฮสเตสผู้มีหน้าที่เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟกาแฟรวมถึงล้างห้องน้ำบนเครื่องบิน ขณะปฏิบัติหน้าที่ ได้ทำสร้อยไข่มุก หลุดจากคอ ขณะที่ออกจากรถยนต์พระที่นั่ง เป็นเหมือนลางร้ายที่เกิดขึ้น ลางร้ายนี้มีการทำนายฝันว่า ทำนายฝันเห็นสร้อยมุกขาด จะเจ็บป่วยหรือเสื่อมเสียชื่อเสียง โอ้งานนี้ ทำท่าจะลำบากแล้วนะหนุ่ยติดใจ ชะตาชีวิตเธอจะเป็นยังไงต่อไป จากราชินีจะกลายเป็นท่านผู้หญิงหรือไม่ จะเหมือนกับราชินีอินทรศักจีแห่งรัชกาลที่6ที่สุดท้ายพระชนชีพต้องไปพักอยู่กับบ้านบิดา และสิ้นชีพตักใสที่ริมคลองภาษีเจริญแบบนั้นหรือเปล่า ราชินีนุ้ยติดใจจะต้องกลับไปบ้านพรุหาดใหญ่ หรือจะไปอยู่ที่ตากสินซอย9ใครจะล่วงรู้มีข่าวลือมากมายขออนุญาตนำมาเล่าขานให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ครบรอบ1 เดือนอย่างเป็นทางการวงเล็บ 28 มกราคม ที่ราชินีองค์แรกในรัชกาลที่10ได้หายสาบสูญไม่ปรากฏตัวไม่เสด็จพระราชกรณียกิจใดๆไม่ว่าส่วนพระองค์หรือเสด็จพระราชดำเนินร่วมกับในหลวง วชิราลงกรณ์ โดยพระราชกรณียกิจสุดท้ายคือเสด็จพระราชดำเนินไปสักการะพระเจ้าตากสินในวันที่ 28 ธันวาคม เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สร้อยไข่มุกหลุดจากพระศอ ซึ่งในโบราณกาลถือว่าเป็นลางร้าย หลังจากนั้นไม่มีข่าวของพระองค์อีกเลย ท่ามกลางความโศกเศร้าของเหล่าพสกนิกรวงเล็บขนมหวานราดกะทิ ที่สนับสนุนพระองค์ เหล่าขนมหวานราดกะทิได้ร้องขอได้โพสต์ขอหลายครั้งหลายหนให้พระองค์ปรากฏตัวขึ้นให้ใจชื้นสักหน่อยก็ยังดี แต่ขณะเดียวกันมีข่าวการปรากฏตัวของในหลวงรัชกาลที่10กับเจ้าคุณพระก้อยสินีนาถวงศ์วชิรภักดิ์ พร้อมทั้งข่าวแต่งตั้งเลื่อนยศนางสนมกันอย่างระรื่นคืนเคง ซึ่งปกติแล้วในอดีตวันใดมีข่าวของสนมคนอื่น ราชินีสุทธิดามักจะมีภาพปรากฏตัวเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ในที่ต่างๆเพื่อกลบกระแส เช่นการเสด็จไปทรงหนังกระติกเพียงลำพังที่เพชรบุรีก็เคยกระทำมาแล้วแต่วันนี้เงียบแล้ว เมื่อวันที่ 29 มกราคมมีข่าวลืออีกว่า ราชินีเสด็จย้ายออกจากทวีวัฒนาวงเล็บคุกทวีวัฒนา กลับมาที่วังสุโขทัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมาประทับอยู่กับพระองค์ภาและพระองค์หญิงกบ โดยพระองค์ภาได้ทรงขอร้องให้ในหลวงรัชกาลที่10มิให้ปลดหรือลงโทษใดๆ แต่ก็ยังไม่ปรากฏพระราชกรณียกิจใดๆอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางข่าวลือมากมายว่าพระองค์หายไปไหนไลน์ไปก็ไม่ตอบหรือหนีไปบวชชีที่นครศรีธรรมราชหรือไปสักคิ้ว8มิติ หรือไปทอดปาท่องโก๋ขายหรือแอบไปถอนฟันเป็นการส่วนพระองค์ หรือจะต้องไปสมัครงานเพราะปริญญาบัตรเยอะมากแบบนี้ไม่รู้เธอไปไหน เช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่31ธันวาคม มีข่าวลืออีกว่าด่วน เมื่อเวลา 10:30 น.ในหลวงวชิราลงกรณ์รับสั่งให้ราชองครักษ์คุมตัวราชินีสุทธิดาย้ายกลับไปประทับที่ทวีวัฒนาอีกครั้ง หลังจากราชินีทรงร้องขอเสด็จพระราชดำเนินร่วมในงานตรุษจีนที่เยาวราช โปรดจับตาเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 กุมภาพันธ์ โอ้ชะตาชีวิตของเธอคนนี้ช่างน่าสงสาร วันนี้ราชินีเอ้ยราชินีนุ้ยติดใจ จะทำอย่างไร ทำไมถึงทำกับฉันได้ งานนี้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปกับเธอคนนี้ ขนมหวานราดกะทิทั้งหลายโปรดให้กำลังใจเธอด้วย วันนี้เธอช่างเดียวดายและอาดูรอยู่เพียงคนเดียวเพียงลำพัง น่าสงสาร ในขณะที่ราชินียังหายตัวไป วันนี้ หญิงกบออกมาโชว์นาฬิกาคู่ 2 เรือนติดต่อกัน ขณะประทับทรงงานหนักเพื่อพสกนิกร ทำหน้าสโลสเลเหมือนเพิ่งตื่นนอนอย่างไงอย่างนั้น ในประเทศที่รัฐบาลฟ้องเรียกคืนเบี้ยยังชีพคนชรานับหมื่นคน หลายคนบอกยินดียอมติดคุกเพราะไม่มีเงินหรอก ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนมาให้ ชีวิตนี้กินใช้วันละ 20-30 บาทมันก็ไม่พออยู่แล้ว มาฟ้องเอาทีเดียวแบบนี้ขอติดคุกดีกว่า วันนี้พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัลยา วงเล็บหญิงกบ เสด็จออกณวังสุโขทัย หลังจากรวมหัวกับราชินีสุทธิดาและพระองค์ภา ต่อต้านการสถาปนาเจ้าคุณพระก้อยจนเครียดมาหลายวันติดต่อกัน โดยพระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์พงศวัสดิ์ เข้าเฝ้า ที่เตะตาพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย คือ พระองค์ได้สวมนาฬิกายี่ห้อ Chanel Culture Pure Diamond 18K ซึ่งราคาไม่มากประมาณครึ่งล้านบาท สร้างความปลาบปลื้มให้กับพระสงฆ์นิกรเหล่าขนมหวานราดกะทิอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆนะพะยะค่ะ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพสุดประทับใจเมื่อหญิงกบทรงงานหนัก หน้าตาคล้ายคนอดหลับอดนอนอิดโรย ทรงงานหนักแบบนี้สงสัยต้องใช้อาหารเสริมคุณกะละแมแล้วมั้งเพคะ <laughs> โอ้แต่ยังอุตส่าห์มุมานะสวมนาฬิกาออกมาทรงงานหนักแบบพอเพียง ยี่ห้อปาเต้ฟิลิป รุ่น Apollo Luce สิงคโปร์ 2019 ซึ่งผลิตมาแบบ limited เพียง 300 เรือน ราคาไม่มาก เรือนหนึ่งอยู่ที่ล้านครึ่งหรือล้านห้าเท่านั้น ปัจจุบันรุ่นนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วนะพระสงฆ์นิกรไม่ต้องตามหาตามซื้อ เอามาใส่ให้ดูเป็นขวัญตา เพื่อขนมหวานราดกะทิจะได้ปราบปลื้มใจ ฮ่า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  นั่นคือข่าววงในจากราชสำนักไทย สำหรับรายละเอียดการทรงงานหนักของ หญิงกบ ได้มีเรื่องราวไปโพสต์ที่ Facebook ของมูลนิธิ อารยศิลป์ สิริวัณวรีนารีรัตน์ โดยโพสต์ว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รองประธานกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์เบิกตัวพลตำรวจโทวิชิตปักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เข้าเฝ้ารับพระราชทานชุดหนังสือและศิลปะความคิดสร้างสรรค์ วรรณกรรมวิทยาศาสตร์และความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยม โอ้ยยาวๆ สรุปพระราชทานครั้งนี้รวมหนังสือกว่า 7,500 เล่ม ไปให้กับโรงเรียนต่างๆไปเก็บไว้ใช้ในห้องสมุดที่โรงเรียนตชด.ครั้งนี้ 7,500 เล่มเรามาคิดกันนะว่าคร่าวๆว่าถ้าเล่มละ200 บาท 7,000 77,000 รวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณล้านกว่าบาทพอๆกับราคานาฬิกา1 เรือนที่เธอใส่อยู่แต่วันนี้เธอได้ซีนแบบเต็มที่เลยนะ แหม หญิงกบ ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะใช้งบประมาณของราชการจัดงานโปรโมทแบรนด์สิริวัณวรีไปหลายครั้งหลายหนแต่ละครั้งเป็นสิบสิบล้าน ดังนั้นมูลนิธินี้จะแจกหนังสือครั้งนี้ 7,000 กว่าเล่มให้โรงเรียนต่างๆเป็นเงินสักล้านกว่าก็ไม่กระทบกระเทือน แต่ขณะเดียวกัน เราขนมหวานราดกะทิได้ปราบได้ปลื้มได้เห็นนาฬิกาเป็นบุญตาเชียวนะ <laughs> งานนี้ไม่ธรรมดานะหญิงกบ เรามาดูความเคลื่อนไหวฝั่งเจ้าคุณพระก้อย ขณะที่ฝั่ง พระราชินีนุ้ยดูเหมือนว่าเงียบหายสาบสูญ ฝั่งเจ้าคุณพระก้อยหลังจากโปรโมทเด็กในสังกัด มาเป็นพลตรีอีกหนึ่งคนหม่อมเก๋ ถัดมาเพียงวันเดียวเจ้าคุณพระก้อย ได้มอบหมายให้พลตรีกรสันจันทเสน ข้าราชบริพาร ไปถวายภัตตาหารเช้าแด่ พระธรรมราชานุวัตรเจ้าอาวาสวัดโมรีโรกยารามพระภิกษุและสามเณรทั้งพระอารามจำนวน 450 รูป แม้รู้สึกว่าเจ้าคุณพระก้อยชอบไปถวายวัดนี้ ถวายบ่อยๆอยู่บ่อยครั้งเทียวนะ อีกโพสต์หนึ่งของเพจ พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีได้โพสต์ เมื่อวันที่ 27 มกราคม โดยโพสต์เรื่องราวของดอกไม้ที่เธอใส่ในวันเกิดเหน็บข้างหู โดยมาโพสต์เรื่องของเป็นเครื่องประดับผมโดยดอกไม้ที่ประดับผมเจ้าคุณพระคือดอกรวงผึ้งพันไม้ประจำรัชกาลที่10วงเล็บย้ำว่าดอกไม้ประจำรัชกาลที่10 2 ดอกปีบกาสลองดอกไม้ประจำวิชาชีพพยาบาล เธอได้โพสต์เรื่องราวของดอกรวงผึ้งย้ำว่าเป็นต้นไม้ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ย้ำอีกครั้งนี่คือดอกไม้ประจำพระองค์ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่เหน็บดอกไม้ไว้บนหู ดอกไม้ประจำพระองค์แบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเป็นตัวจริงเสียงจริง ซึ่งวันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีแต่ปฏิบัติหน้าที่เสมือนเป็นราชินีตัวจริง แล้วราชินีนุ้ยติดใจอยู่ไหนจ๊ะนุ้ยจ๋า เพจนี้บรรยายรายละเอียดของดอกรวงผึ้งว่าจะเป็นบานช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ขณะที่ดอกปีบเป็นไม้ยืนต้นให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต เป็นเสมือนอายาอายุวัฒนะพยาบาลผู้ให้การดูแลดูเหมือนว่า เธอทำคะแนนไม่หยุดไม่หย่อนเชียวนะเจ้าคุณพระก้อย ยิ่งทำแบบนี้บรรดาขนมหวานราดกะทิพากันจั้นใจตายแน่ๆ ในขณะที่เพจวีเลิฟสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชร สุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี มีประเด็นที่น่าสนใจคือหลายวันแล้วไม่มีข่าวของราชินี เพจนี้เอารูปเก่าๆของราชินีนุ้ยมาลง ก่อนหน้านี้ จะลงในภาพที่เป็น พระบรมฉายาลักษณ์ เป็นเสื้อผ้าแบบเต็มรูปแบบ พูดง่ายๆว่าเป็นชุดของราชินี แต่ 2-3 วันที่ผ่านมาเพจนี้ทำแปลก เพราะโพสต์ภาพของราชินีนุ้ยในเครื่องผ้าแบบสามัญชน หลายครั้งหลายหนแล้ว แอดมินช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ก็แปลกใจว่าเพจนี้กำลังสื่อสารอะไร หนึ่งไม่มีความเคลื่อนไหวไม่ตอบว่าราชินีไปไหนราชินีอยู่ที่ไหนแต่อย่างใด สองไม่ได้พูดถึงสิ่งใดๆที่เกิดขึ้น แต่สื่อความหมายด้วยภาพ แรกๆยังมีภาพไปทรงยิงหนังกระติกหมายถึงฮึดสู้ แต่วันนี้โพสต์ภาพนั่งโดดเดี่ยวเดียวดายและอาดูร ในเสื้อผ้าแบบสามัญชน โอ้ชีวิตเธอช่างน่าสงสาร ราชินีผู้มีคิ้วไม่เหมือนใครคนนี้ วันนี้เธอจะทำอย่างไรกับชีวิต เมื่อเธอต้องมานั่งเดียวดายอาดูรแบบนี้อยู่เพียงลำพัง วันนี้ เธอคงนึกถึงคนคนหนึ่ง คนคนนั้นคืออดีตพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในยามที่พ่อแม่ต้องติดคุกพระองค์เจ้าศรีรัตน์ต้องโกนหัวบวชชีอยู่เพียงลำพังที่บ้านที่แม่กอง วันนี้ ดูเหมือนว่าเป็นยุคดิจิตอล กรรมช่างติดจรวดรวดเร็วถึงเพียงนี้ โอ้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เราไปดูกันว่า วังสุโขทัย วังที่ประทับของพระองค์ภาและหญิงกบ หน้าตาเป็นแบบใด วังนี้เป็นอดีตวังที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่10แต่ณขณะนี้ในหลวงรัชกาลที่10ทรงประทับอยู่กับเจ้าคุณพระก้อยที่พระที่นั่งอัมพรสถาน ส่วนวังสุโขทัยก็ยกให้พระองค์ภาและหญิงกบ ซึ่งหลายครั้งหลายหน หญิงกบก็ได้มีซีนแบบชาวบ้านแบบอาร์ติส แบบนี้ออกมา ทำให้เห็นว่า ติดดินเหมือนกันเนอะ ฮ่าฮ่าฮ่าสร้างซีน แต่หลายครั้งหลายหนก็ใส่นาฬิการองเท้าหรู รองเท้าคู่เป็นแสนนาฬิกาเรือนเป็นล้าน แล้วจะมาบอกว่าติดดินปลูกผักกินเองแม้ มันไม่ make sense เลยนะ ขณะเดียวย้อนกลับไปดูที่วังทวีวัฒนา ซึ่งครั้งหนึ่งที่ทวีวัฒนา ในหลวงรัชกาลที่10ก็คงพักอาศัยอยู่ ปัจจุบันเป็นค่ายฝึก หน่วยทหารราชวัลลภรักษาพระองค์ หลายคนรู้ว่า วังทวีวัฒนาเปรียบเสมือนนรกบนดิน เพราะเป็นเรือนจำ ที่ประกาศอย่างเป็นทางการของกรมราชทัณฑ์ด้วย ขณะเดียวกันหลายคนบอกว่า มีคนตายที่นี่ไม่รู้กี่ศพแล้ว ช่างน่ากลัวอะไรอย่างนี้ หลายคนที่จงรักภักดี และต้องไปสิ้นชีวิต ที่นั่น หลายคนมีบทเรียนด้วยชีวิต หลายคนจากไปในคุกที่วังทวีวัฒนา วันนี้ราชินีนุ้ยท่ามกลางข่าวลือว่าถูกกักบริเวณกักตัวอยู่ที่ทวีวัฒนา ชะตาชีวิตเธอจะเป็นอย่างไรช่างน่าสงสาร จับตาให้ดี หากวันที่ 7 ถึง 15 กุมภาพันธ์ ไร้เงาราชินีจากแดนใต้ จอมยุทธยื่นตีนให้กราบ หากเป็นเช่นนั้นจริง ชื่อของเธอคงเป็นเพียงอดีต ที่จะต้องจดจำว่า เป็นราชินีองค์แรกในรัชกาลที่10และต่อไปก็คงเป็นท่านผู้หญิง ส่วนเส้นทางชีวิตเธอจะดำเนินต่อไปอย่างไรนั้น ต้องติดตามดูอย่ากระพริบตา และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ข่าวราชสำนักจากเยอรมนีตอน ราชินีหายตัวแต่หญิงกบทรงงานหนัก ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ขณะนี้ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการติดต่อสื่อสารกับช่องข่าวนี้ กรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง ย้ำกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการเตือนทุกครั้งที่มีคลิป โพสต์ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องนี้ จะมีคลิปในช่วงเช้าเวลาประมาณ 5:00 นและช่วงค่ำเวลาประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มทุกวัน อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ให้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย จะได้ฮือฮาและเกรียวกราวกันไปนานๆนะครับ ขอบคุณมากครับจากสถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ขอบคุณครับ